สวัสดี ผู้ทำบัญชี และผู้เข้าร่วมอบรมผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต e-learning ของบริษัท CPD Training and Consultant ประเทศไทยจำกัดค่ะ หลักสูตรที่ 4 เตรียมความพร้อมให้กับนักบัญชี พร้อมรับมือในยุคประชาคมอาเซียน AEC ปี 2558 บทที่ 1 ความเป็นมาของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community AEC กำเนิดอาเซียนและวัตถุประสงค์ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน Association of Southeast Asia Nations ASEAN ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพ Bangkok Declaration ซึ่งลงนามโดยรัฐมนตรีจาก 5 ประเทศ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ และราชอาณาจักรไทย วัตถุประสงค์สำคัญ 7 ประการของการจัดตั้งอาเซียนมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหาร 2. ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาค 3. ส่งเสริมความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ พัฒนาการทางวัฒนธรรมในภูมิภาค 4. ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 5. ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรมและการวิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6. การเพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรม การขยายการค้า ตลอดจนการปรับปรุงการขนส่งและการคมนาคม 7. เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกองค์การความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่น ๆ และองค์การระหว่างประเทศ สำหรับสัญลักษณ์ของอาเซียนซึ่งเป็นรวงข้าวสีเหลือง 10 มัด จะหมายถึงการที่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ เพลงประจำอาเซียนซึ่งได้จัดเป็นการแข่งขัน แบบเปิดให้ประชาชนในประเทศสมาชิกอาเซียนที่สนใจ ส่งเพลงของตนเองเข้าประกวด Open Competition โดยมีหลักเกณฑ์ 5 ประการได้ แก่ 1. มีเนื้อร้องเป็นภาษาอังกฤษ 2. มีลักษณะเป็นเพลงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน 3. มีความยาวไม่เกิน 1 นาที 4. มีเนื้อร้องสะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวของอาเซียน และความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและเชื้อชาติ 5. เป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ สำหรับกฎบัตรอาเซียน ASEAN Charter ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 13 เมื่อปี 2550 ที่ประเทศสิงคโปร์ ผู้นำอาเซียนได้ลงนามในกฎบัตรอาเซียน ซึ่งเปรียบเสมือนธรรมนูญของอาเซียนที่จะวางกรอบทางกฎหมายและโครงสร้างองค์กร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของอาเซียนในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนภายในปี 2558 ตามที่ผู้นำอาเซียนได้ตกลงกันไว้ โดยวัตถุประสงค์หลักของ กฎบัตรก็คือทำให้อาเซียนเป็นองค์การที่มีประสิทธิภาพ มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเคารพกฎกติกาในการทำงานมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้กฎบัตรอาเซียนนะคะ จะเป็นสถานะนิติบุคคลแก่อาเซียนในฐานะที่เป็นองค์การระหว่างรัฐบาล Intergovernmental Organization จุดเด่นประการหนึ่งของกฎบัตรอาเซียนนะคะก็คือ การที่ข้อบทต่างๆ ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้อาเซียนเป็นองค์กรที่ประชาชนเข้าถึง และเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนในประเทศสมาชิกมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นได้ชัดๆใน AEC จะสามารถอธิบายให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆนะคะ เช่น การลงทุนจะเสรีมากขึ้นค่ะ ใครจะลงทุนที่ไหนก็ได้ ประเทศที่การศึกษาระบบดีๆ ก็จะมาเปิดโรงเรียนในบ้านเรา อาจทำให้โรงเรียนแพงๆ แต่คุณภาพไม่ดีอยู่ลำบากนะคะ ไทยนะคะจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และจะบิน อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าอยู่กลางอาเซียน และไทยอาจจะเด่นในเรื่องการจัดการประชุมต่างๆ การแสดงนิทรรศการ ศูนย์กระจายสินค้า และยังเด่นเรื่องการคมนาคมอีกด้วยนะคะ เนื่องจาก ประเทศไทยเรานะคะอยู่ตรงกลางอาเซียน และการบริการด้านการแพทย์สาธารณสุขก็จะเจริญเติบโตอย่างมากเช่นกันค่ะ เพราะผสมผสานแล้วก็ได้ร่วมการส่งเสริมกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในด้านค่าบริการทางการแพทย์ ชาวต่างชาติจะมีราคาสูงมากกว่าการได้รับการรักษาของประชากรที่อยู่ภายในประเทศนะคะ ค่ะ ด้านการค้าขายจะขยายตัวนะคะอย่างน้อย 25% ในส่วนของอุตสาหกรรมบางอย่างนะคะ เช่น รถยนต์ การท่องเที่ยว การคมนาคม แต่อุตสาหกรรมนะคะที่น่าเป็นห่วงของไทยนะคะ ก็คือการ ที่แรงงาน ในภาคเกษตรกรก่อสร้างอุตสาหกรรมสิ่งทอจะได้รับผลกระทบนะคะ ก็เนื่องมาจากนะคะ ฐานการผลิตนะคะ อาจย้ายไปประเทศที่ผลิตสินค้าทดแทนได้ อาทิเช่นนะคะ อุตสาหกรรมสิ่งทอ โดยผู้ลงทุนนะคะ อาจย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยนะคะ ไปยังประเทศที่มีค่าแรงที่ต่ำกว่านะคะ เนื่องจากบางธุรกิจนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะมากนัก ค่าแรงจึงถูกค่ะ ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการในด้านการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะ ในเรื่องของทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เนื่องจากจะมีคนอาเซียนนะคะ เข้ามาอยู่ในไทยมากมายไปหมด และมักจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นนะคะ AEC มีมาตรฐานนะคะ แจ้งว่าจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษากลางใน AEC ค่ะ บางทีนะคะเรานึกว่าคนไทยไปทักทายพูดคุยด้วย แต่เขาพูดภาษาอังกฤษกลับมา เราอาจเสียความมั่นใจได้นะคะสำหรับสิ่งแวดล้อมนั้น ป้ายต่างๆ หรือว่าหนังสือพิมพ์สื่อต่างๆ ก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ให้ดูป้ายที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะมีโรงเรียนสอนภาษา อื่นๆนะคะ อีกมากมายหลายหลักสูตร เลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านการค้าขายนะคะ บริเวณชายแดนจะคึกคักอย่างมากมาย เนื่องจากด่านศุลกากรชายแดนอาจมีบทบาทน้อยลงมากนะคะ แต่จะมีปัญหาเรื่องยาเสพติด และปัญหาสังคมตามมาด้วยค่ะ เมืองไทยนะคะจะไม่ขาดแรงงานที่ไร้ฝีมืออีกต่อไปนะคะ เพราะแรงงานจะเคลื่อนย้ายเสรีค่ะ จะมีชาวพม่า ลาว กัมพูชาเข้ามาทำงานในไทยมากขึ้นนะคะ แต่คนเหล่านี้นะคะก็จะมาแย่งงานคนไทยบางส่วนด้วยเช่นกันนะ เพราะยังมีปัญหาทางสังคมอาชญากรรมจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย อันนี้รัฐบาลนะคะควรระวัง ทางด้านอุตสาหกรรม โรงแรม การท่องเที่ยว ร้านอาหาร รถเช่า บริเวณชายแดนจะคึกคักมากขึ้นค่ะ เนื่องจากจะมีการสัญจรมากขึ้น และเมืองตามชายแดนจะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นจุดขนส่งค่ะ ด้านสาธารณูปโภคในประเทศไทยนะคะ หากเตรียมความพร้อมไม่ดีอาจขาดแคลนได้ค่ะ เช่น ชาวพม่ามาคลอดลูกในไทย ก็ต้องใช้โรงพยาบาลในไทยนะคะ ทางด้าน ศูนย์กลางของประเท ศไทยนะคะ ก็คือเมืองหลวงกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเกิดภาวะ ประชากรอยู่กันจำนวนแออัดอย่างหนักนะคะ เนื่องจากมีตำแหน่งเป็น จุดศูนย์กลางของอาเซียน และเป็นเมืองหลวงของไทย โดยเมืองหลวงอาจมีสำนักงานของต่างชาติมา ตั้งมากขึ้นนะคะ รถจะติดอย่างมาก สนามบินสุวรรณภูมิจะแออัดมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะ แม้จะมีการขยายโครงการ ของสนามบินแล้วก็ตามค่ะ ค่ะทางด้าน ประเทศไทยนะคะจะเป็นศูนย์กลางอาหารโลกในการผลิตอาหาร เพราะโน้ตฮาวในไทยนะคะมีเยอะประสบการณ์สูง และบริษัทอาหารในไทยก็แข็งแกร่ง ประกอบกับทำเลที่ตั้งเหมาะสมอย่างมาก แม้จะให้พม่ามาเน้นการเกษตร แต่ทางไทยเราเองนะคะ คงไปลงทุนในพม่า ในเรื่องการเกษตรแล้วส่งออก ซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจของคนไทยที่ชำนาญอยู่แล้ว ค่ะทางด้านปัญหาสังคมจะรุนแรงถ้าไม่ได้รับการวางแผนที่ดีนะคะ ก็เนื่องมาจากจะมีขยะจำนวนมากขึ้นนะคะ ปัญหาการแบ่งชนชั้น ถ้าคนไทยนะคะทำงานกับคนต่างชาติที่ด้อยกว่า อาจมีการแบ่งชนชั้นกันได้ จะมีชุมชนสลัมเกิดขึ้น และอาจมีพม่าทาวน์ลาวทาวน์กัมพูชาทาวน์ เป็นปัญหาอาชญากรรม จะรุนแรงสถิติการก่ออาชญากรรมจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจากชนชั้นที่มีปัญหา คนจะทำผิดกฎหมายมากขึ้นเนื่องจากไม่รู้กฎหมายค่ะ ค่ะ เรามารู้จักประเทศสมาชิกอาเซียนกันเลยนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ 1 นะคะ ประเทศบรูไนดารุสลามค่ะ ประเทศบรูไนนะคะเป็น ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2527 ค่ะ 2 นะคะ ราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ ประเทศกัมพูชาหรือราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2542 ค่ะ 3 นะคะ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะคะ เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ 4. สาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ลาวนะคะเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 ค่ะ 5 นะคะ ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ 6 นะคะ สหภาพพม่าค่ะ พม่าเป็นสมาชิกอาเซียนนะคะ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 ค่ะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ สาธารณรัฐสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ 9. ราชอาณาจักรไทย ไทยนะคะเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ 10 นะคะ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เวียดนามนะคะเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2538 ค่ะ ประเทศไทยกับอาเซียนนะคะ สมาคม ประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2510 มีพัฒนาการมาเป็นลำดับ และประเทศไทยนะคะก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันความร่วมมือของอาเซียนให้มีความคืบหน้ามาโดยมีบทบาทสำคัญในการเดินทางไปเจรจาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างมาลายาและฟิลิปปินส์เรื่องการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนซาบาและซาราวัก รวมทั้งการที่สิงคโปร์นะคะแยกตัวออกจากมาลายา และได้เชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีก 4 ประเทศ นั่นก็คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์มาหารือร่วมกันที่แหลมแท่นจังหวัดชลบุรีค่ะ อันนำมาสู่การลงนามในปฏิญญากรุงเทพเพื่อก่อตั้งอาเซียนที่วังสราญรมย์เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ค่ะ ไทยนะคะจึงถือเป็นทั้งประเทศผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นบ้านเกิดของอาเซียน ต่อมาอาเซียนได้ขยายสมาชิกภาพนะคะ มาเป็นลำดับโดยบรูไนดารุสซาลัม เข้ามาเป็นสมาชิกเป็นประเทศที่ 6 ในปี 2527 และภายหลังนะคะเมื่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เหลืออยู่ 4 ประเทศนั่นก็คือ เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา ทยอยกันเข้าเป็นสมาชิกจนครบ 10 ประเทศ เมื่อปี 2542 เนี่ยนะคะ นับเป็นก้าวสำคัญที่ไทยนะคะได้มีบทบาทเชื่อมโยงประเทศที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีป และประเทศที่เป็นหมู่เกาะทั้งหมดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลาง ถึงแม้ว่าปฏิญญากรุงเทพจะมิได้ระบุถึงความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคง โดยกล่าวถึงเพียงความร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา การเกษตร อุตสาหกรรม การส่งเสริมสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาค แต่อาเซียนนะคะได้มีความสำคัญในการเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ระหว่างประเทศในภูมิภาคนะคะ ลดความหวาดระแวง และช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะคะ ทั้งนี้กฎบัตรอาเซียนนะคะ ได้เริ่มมีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2551 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะกับที่ประเทศไทยนะคะได้เข้าดำรงตำแหน่งประธานอาเซียน และเป็นที่ประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 14 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2552 ได้รับรองปฏิญญาชะอำหัวหินว่าด้วยแผนงานสำหรับการจัดตั้งประชาคมอาเซียนในทั้ง 3 เสาหลักนะคะ ได้แก่นะคะ ประชาคมการเมืองและความมั่นคง ประชาคมเศรษฐกิจ และประชาคมสังคมและวัฒนธรรม เพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของการจัดตั้งประชาคมอาเซียนภายในปี 2558 ค่ะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ASEAN Economic Community อาเซียนนะคะจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายในปี 2558 นั้นนะคะ โดยมีเป้าหมายอาเซียนมีตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน และมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน และแรงงานที่มีฝีมืออย่างเสรี อาเซียนนะคะได้จัดทำแผนการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community Blueprint ซึ่งเป็นงานบูรณาการการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ 4 ด้านนะคะ ก็คือ 1. การตลาดและฐานการผลิตเดียว โดยจะมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุนและแรงงานฝีมืออย่างเสรี รวมทั้งการเคลื่อนย้ายเงินทุนอย่างเสรีมากขึ้นค่ะ ตลอดจนการส่งเสริมการรวมกลุ่มสาขาสำคัญของอาเซียนให้เป็นรูปธรรม ได้โดยนะคะกำหนดเป้าหมายเวลาที่จะค่อยๆลดหรือยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะคะสำหรับประเทศสมาชิกเก่า 6 ประเทศภายในปี 2553 เปิดตลาดภาคบริการ และเปิดเสรีการลงทุนภายในปี 2558 ค่ะ และเปิดเสรีการลงทุนภายในปี 2553 ที่ผ่านมา เศรษฐกิจเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในด้านที่2เนี่ยนะคะก็คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียนโดยให้ความสำคัญกับประเด็นด้านนโยบายที่จะช่วยส่งเสริมการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ เช่น นโยบายการแข่งขันนะคะ การคุ้มครองผู้บริโภค สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นโยบายภาษี และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ทางด้านการเงิน การขนส่ง ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและพลังงานค่ะ 3 นะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค ให้มีการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME และการเสริมสร้าง ความสามารถผ่านโครงการต่างๆนะคะ เช่น ข้อริเริ่มเพื่อการรวมตัวของอาเซียน Initiative for ASEAN Integration IAI ค่ะ เป็นการลดช่องว่างนะคะ เพื่อพัฒนาทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกนั่นเองค่ะ 4 นะคะ การระบุการเข้ากับเศรษฐกิจโลกค่ะ เน้นการปรับประสานนโยบายเศรษฐกิจของอาเซียนกับประเทศภายนอกภูมิภาค เพื่อให้อาเซียนนะคะมีท่าทีร่วมกันอย่างชัดเจน เช่นการจัดทำเขตการค้าเสรีของอาเซียน กับประเทศคู่เจรจาต่างๆนะคะ รวมทั้งส่งเสริมการสร้างเครือข่ายในด้านการผลิต ด้านการจำหน่ายภายในภูมิภาคให้เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกค่ะ ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะ ASEAN Socio Cultural Community อาเซียนนะคะมุ่งหวังประโยชน์จากการรวมตัวกัน เพื่อทำให้ประชาชนมีการอยู่ดีกินดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียว โดยมีความร่วมมือเฉพาะด้าน Functional Cooperation ภายใต้ประเด็นเชิงสังคมและวัฒนธรรมที่ครอบคลุมในหลายๆด้านนะคะ ได้แก่ เยาวชน การศึกษา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สิทธิมนุษยชน สาธารณสุข วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม สตรี แรงงาน การขจัดความยากจน สวัสดิการสังคม และการพัฒนาวัฒนธรรมและสารนิเทศ กิจการพลเรือน การตรวจคนเข้าเมืองและกงสุล ยาเสพติด การจัดการภัยพิบัติ และสิทธิมนุษยชน โดยมีคณะทำงานอาเซียนนะคะที่ร่วมมือรับผิดชอบในการดำเนินความร่วมมือในแต่ละด้าน ทางด้านอาเซียนนะคะ ได้ตั้งเป้าหมายนะคะ การจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนในปี 2558 ที่จะมาถึงนะคะ โดยมุ่งหวังในการเป็นประชาคมที่ประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสังคมที่เอื้ออาทรและแบ่งปันประชากรอาเซียนค่ะ มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีและมีการพัฒนาในทุกด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์อาเซียนนะคะ ASEAN Identity เพื่อรองรับการเป็นประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน อาเซียนนะคะ ได้จัดทำแผนงาน ทางด้านการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะ ASEAN Socio-Cultural Community Blueprint ซึ่งประกอบด้วยความร่วมมืออื่นใน 6 ด้านนะคะ ได้แก่ 1. การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ Human Development 2. นะคะ การคุ้มครองและสวัสดิการสังคม Social Welfare and Protection 3. สิทธิและความยุติธรรมทางสังคม Social Justice and Rights 4. ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม Environmental Sustainability 5. ความสร้างอัตลักษณ์อาเซียน Building an ASEAN Identity 6. การลดช่องว่างทางการพัฒนา Narrowing the Development Gap โดยมีกลไกการดำเนินงานได้แก่ การประชุมรายสาขา Sectoral ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส Senior Official Meeting และระดับรัฐมนตรี Ministerial Meeting คณะมนตรีประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ASEAN Socio-Cultural Community Council รวมทั้งการประชุมคณะกรรมการด้านสังคมและวัฒนธรรม Senior Official Committee for ASEAN Socio-Cultural Community ค่ะ